วันที่2เมษายนของทุกปีเป็นวันที่องค์การสหประชาชาติกำหนดให้เป็นวันตระหนักรู้โรคออทิสติกโลกเพื่อสนับสนุนให้สังคมเกิดความเข้าใจและการยอมรับของผู้คนที่เป็นออทิสติกซึ่งเราสามารถที่จะส่งเสริมให้ผู้ป่วยออทิสติกมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นและมีสิทธิเท่าเทียมกับคนอื่นๆได้ อยากให้อาจารย์ได้เล่าถึงบทบาทค่ะของมูลนิธิออทิสติกไทยในวันนี้ค่ะครับมูลนิธิออทิสติกไทยนะครับเป็นองคอ์กรสาธารณประโยชน์นะครับแล้วก็ขอตั้งขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์ในการที่จะสร้างคุณภาพชีวิตให้กับเด็กออทิสติกและครอบครัวในประเทศไทยเพราะนั้นงานของมูลนิธิเนี่ยจะเน้นเรื่องการพัฒนานวัตกรรมเช่นการจัดให้ความรู้พ่อแม่นะครับแบบเข้มข้นในชนิดฟาว์มเมอเบกับการอครมสุขภาพจิต องคมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชมุมนุมการเราก็ทำเป็นคอร์สอินเทนซีนะเพราะว่าการช่วยเด็กออทิสติกเนี่ยถ้าได้โปรแกรมที่เหมาะสมถูกต้องแล้วพ่อแม่มีส่วนร่วมอย่างแท้จริงลูกเขาจะเปลี่ยนจากเดิมไปบีขึ้นมากมายหลายคนหาจากภาว่าออทิสติกอันนี้ก็คือการพัฒนาชุดความรู้อันที่สองเนี่ยเรามาทำเรื่องเตรียมเรื่องของการศึกษานะครับการศึกษาเนี่ยเรามีการจัดกสศนร่วมกับสำนักงานกศนของกระทรวง เด็กก็ได้เรียนปีหนึ่งเฉพาะที่มูลนิธิเองเนี่ยก็เ,เกือบเกือบน้อยคนนะที่สามารถเรียนการศึกษานอกระบบแล้วก็สอบเทียบโอน mm hmm. เทียบวุฒินะจนจบมหกได้ mm hmm. แล้วหลายคนก็ยังไปต่อหมา,วายวิาลดีครับอันนี้ก็เป็นโปรแกรมที่เราทํางานร่วมกันอันที่สามเนี่ยเราเน้นเรื่องการเตรียมความพร้อมเพื่อไปการไปสู่การทํางานซึ่งอันนี้เป็นความน่าทายนะครับที่ผ่านมาเรามีศูนย์ฝึกอรบรมไปการทํางานซึ่งก็จะมีกลุ่มาภาคธุรกิจให,ใหญ่ๆเนี่ย เข้ามาต่อยอดเรื่องการอบรมให้แล้วก็จ้างงานได้เด็กเลยค่ะเพราะนั้นเด็กหลายคนก็สามารถไปทํางานกับบริษัทได้ค่ะเพราะนั้นตัวมูลนิธิก็เลยพยายามค้นหานะครับแล้วก็สร้างศักยภาพที่เป็นจุดเด่นของเด็กออทิสติกแต่ละคนซึ่งไม่เหมือนกันเนี่ยมาต่อยอดไปสู่การมีงานทำและการจ้างอาชีพนี่คือภารกิจของมูลนิธใิใหญ่ๆเลยที่ทําดังนั้นเนี่ยพอเราเป็นมูลนิธิเราได้ภาคเอกชน มาช่วยเราด้วยใช่ครับแล้วคือการสร้งางงาสาชีพผู้ชมคือเป็นอยากจ,จะบอกว่าเราได้เห็นเป็นรูปธรรมจริงจริง<อ>นะโดยเฉพาะงานศิลปะตรงนี้ยังไงบ้างอา,าจารย์อย่างที่เราเห็นข้างหลังเนี่ยเราจะเห็นตอนนี้จะเห็นเยอะมากขึ้นที่เป็นสาารนะรผู้ชมเชื่อไหมว่ามันไม่ใช่แค่ว่าเราไปซื้อหนึ่งชิ้นงานแล้วน้องจะได้แบบอ๋อมันเป็นการบริจาคมา แต่กับกายตอนนี้มันเป็นลิขสิทธิ์สามารถสร้างรายได้กับน้องในระยะยาวด้วยตรงนี้ยังไงครับอาจารย์คือเดิมพอเราเป็นมูลนิธิเนี่ยเราก็เป็นโครงการนะฮะก็ก็ก็จะมีคนเข้ามาใสคล้ายบริจาคก็ซื้อนะเพราะอยากช่วยนะแต่วันหนึ่งเนี่ยมันมีกลไกทางกฎหมายเรียกว่าวิสาหกิจเพื่อสังคมเราก็สนใจเรื่องนี้เราก็เลยตัดสินใจทําบริษัทออทิสติกไทยวิสาหกิจเพื่อสังคม ภายใต้ของมูลนิธิแล้วมูลนิธิก็เข้ามาช่วยจัดการแล้วก็สร้างระบบซึ่งวันนี้ที่เป็นไฮไลท์มากก็คืออาร์ตตอรี่ายออทิสติกไทยซึ่งตอนนี้ถือว่าเป็นแบรนด์ที่เป็นที่รับรู้และแล้วก็นอกจากเอาเอาผลงานของน้องๆซึ่งจริงๆเนี่ยเราเราพัฒนามาจากนานที่เรียกว่าศิลปะบำบัดแล้วสมัยก่อนพอเราสอนศิลปะเนี่ยเราก็ทิ้งผลงานเด็กไปนะครับไม่ได้เอามาต่อยอดนอกจากมาชื่นชมกัน เราก็เก็บเข้าแฟ้มไว้เราก็เลยเอามาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์นะครับก็ได้รับการตอบรับที่ดีวบวกระเป๋าซิกาดิทีเห็นเนี่ยนะครอ,อันนี้นคือเฟสที่หนึ่งออพอทําไปเรื่อยๆเนี่ยเราพบว่าน้องเหล่านี้มีความสามารถล้นเหลือมากนะครับนอกจากวาดภาพที่เป็นศิลปะเนี่ยบางคนสามารถครีเอทเป็นเป็นคล้ายๆเป็นคาแรคเตอร์ได้นะบางคนไปถึงขั้นท NFT <อ>ํา n f t ปีนี้เราจะเปิด แพลตฟอร์มที่ก็ียก NFT ของเด็กออทิสติกค่ะและที่สำคัญนะในวันที่2เมษายนนะวันออทิสติกโลกด้วยที่นี่ก็จะจัดงานมีความพิเศษอะไรไงบ้างอาจารย์นะปีนี้จัดจากที่มูนิธิเนี่ยเราก็จะเน้นเรื่องอการพัฒนาเซ็นเตอร์ในชุมชนในนิสการความรู้เนี่ยก็จะมีความรู้ใหม่เช่นทางโรงพยาบาลยุวศาสตร์วัตถุเจ้าประถมก็จะมาจัดสาธิตห้องสโนซิเลมคเคลื่อนที่ให้แล้วก็เป็นห้องที่ฝึกเรื่องของภาษาสัมผัสของเด็กออทิสติก แล้วที่สําคัญเนี่ยหมอบอกว่าอ้อแม่เอาไปปรับใช้ทาที่บ้านได้ด้วย mm hmm. ไม่ต้องไปเข้ารับบริการตลอดแต่สามารถเอาไปต่อนเนื่องอันนี้ก็เป็นไฮไลท์ของนานแล้วก็จะมีเรื่องของการสาธิตเรื่องของผลิตภัณฑ์ออทิสติกในชุมชนจากภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ภาคอีสานเนี่ยจะมาหมดแล้วก็จะมีบูธดิจิตอลเวิร์ดก็คือโลกของดิจิตอลที่เด็กอลทสติจะมาสาธิตเรื่องการทําศิละปะ,ะบบ mm hmm. เป็นระบบอาร์ตดิจิตอลเป็น NFT ทเลยครับแล้วก็จะมี สัมมนา,าวิชาการว่าการช่วยเหลือเด็กออทิสติกในประเทศไทยและในอาเซียนเนี่ยเขาไปกันที่ไหนและแล้วเราจะเดินไปพร้อมๆกันได้ยังไงดังนั้นเชิญทัวร์นะคะในวันที่2เมษายนนี้นะคะที่บูล,ลนิธิออทิสติกไทยค่ะ คุณหมอคะเราสามารถที่จะทราบได้อย่างไรว่าบุคคลนี้เป็นออทิสติกเพราะว่าหลายคนตอนนี้เป็นหนึ่งปัญหาในสังคมนะที่ไม่ทราบว่าใครเป็นใครครับผมก็ออทิสติกเองจริงๆเป็นปัญหาที่ค่อนข้างสังเกตยากเหมือนกันนะครับแล้วก็ถ้าโดยโดยหลักโดยทท่าไปนะครับออทิสติกก็คือปัญหาพัฒนาการรูปแบบหนึ่งนอนซึ่งงวนจะมีลักษณะเฉพาะของมันเองเนาะโดยที่จะมีอาการหลักๆอยู่สองเรื่องนะครับคือ เรื่องแรกก็คือเรื่องของการที่มีความบกพร่องในด้านทักษะสังคมและการสื่อความหมายกับอีกด้านหนึ่งก็คือมีพฤติกรรมความสนใจที่ค่อนข้างทําซ้ําๆจํากัดอยู่เฉพาะเรื่องไม่เคยยืดหยุ่นนะครับ <S 1> <S 1> <S โดยในเรื่องของความบกพร่องในด้านสังคมและการสื่อความหมายเนี่ย,ดยเด็กก็จะออกมาในรูปแบบของนัาเศ้าเหมือนเด็กที่มีโรคสุดหัวางครั้งมา <Tough. S 2> ไม่เคยสนใจเด็กคนอื่นเวลาใครเรียกก็ไม่เคยสนใจตอบสนองนะครับ หรือว่าถ้าเข้าไปเล่นก็จะเล่นไม่ใช่ถูกวิธีเดีาะกับเด็กวัยเดียวกันนี้อาจจะไปเล่นไม่ถูกกติกาไม่ถูกวิธีก็ทาทาให้เพื่อนไม่อยากเล่นด้วยนะครับแล้วก็เวลาเขาพูดคุยกับเราบางทีเขาเหมือนเขาก็จะพูดแต่เรื่องที่เขาสนใจบางเวลาเราคุยกับเขาก็เหมือนเขาคุยอยู่คนเดียวมากกว่าที่จะเป็นการคุยกันอันนี้ก็ถือว่าเป็นพฤติกรรมเื้องต้นนะครับที่แบบเราจะสังเกตได้แต่สิ่งสําคัญคือถ้าเรารู้ เราควรจะรักษาตรงนี้รักษาได้แล้วจะทําให้เกิดการอยู่ร่วมกันได้ยังไงบ้างคะครับอันนี้เป็นสิ่งสําคัญเลยนะครับคือบางทีเราพอเริ่มสงสัยแล้วรเราก็ไม่รู้ว่าสงสัยแล้วใช่ไม่ใช่จะทํำยังไงแล้วก็การดูแลตั้งแต่แรกค่ะจะช่วยเด็กดีขึ้นได้นะครับโดยยิ่งอายุยิ่งน้อยยิ่งดีนะครับ ยาสื่อขั้นแรกก็สื่อไปพบกับแพทย์ที่โรงพยาบาลใกล้บ้านก็ได้แล้วก็ถ้าถ้าเขาไม่มีแพทย์เฉพาะทางเขาก็จะส่งต่อในในที่ที่สามารถตรวจประเมินได้นะครับแล้วพอถ้าพอยืนยันว่าเด็กเป็นนะค,ะครับก็จะเข้าสู่การดูแลที่เหมาะสมสำหรับเด็กแต่ละคนนะครับ,รบซึ่งถ้าเด็กเด็กได้รับการสึกฝนได้รับการแก้ไขที่เหมาะสมปัญหาพวกนี้มันก็จะค่อยๆน้อยลงแล้วก็ลดลงแล้วก็อะไรก็คือความเข้าใจใน ในเรื่องของเด็กกลุบนี้นะครับซึ่งพอพอ,พอเขาแก้ไขได้เต็มที่เต่ความว่าเต็มที่เขาก็อยู่คนเด่นได้นะครับนี่คือสิ่งสําคัญนะะว่าถ้าได้รับการแก้ไขได้รับการดูแลก็สามารถที่จะเป็นส่วนหนึ่งในสัคงคมเหมือนคนทั่วๆไปได้เลยทีเดียวค่ะ ส่วนของทูเองก็ให้ความสําคัญแล้วก็ส่งเสริมเด็กออทิสติกมาอยากต่อเนื่องมีอะไรในงบ้างคะครับผมก็สําหรับกลุ่มทูนี้ก็มาทํางานร่วมกับทางุูิีกว่า20ปีนะครับในการที่ช่วยเขาแรกๆที่กลุ่มทูเข้ามาก็ช่วยกันทางด้กกานการบริหารกิจกรรมในต่าอองๆขอางบทิ่แต่ปลายหลังก็มีเริ่มมีกิจกรรมเริ่มมีการเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยครับ,รบตอนนั้นที่ทากลุ่มทูเข้ามาก็มีเรื่องการพัฒนาแอปพลิเคชัน กับน้องๆกลุ่มออทิสติกในการพัฒนาเขาค่ตอนนั้นมีทั้งหมด4แอปนะครับพวก daily task communication แล้วก็เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวการมือ้อมือมัดเลก็กอะไรต่างๆเนี่ยนะครับตอนนี้ก็มี4แอปในการที่จะช่วยเขานะครับก็ตอนนั้น,เ,นกเกือบส0ปีแล้วครับที่ที่พัฒนาแอปขึ้นมาแล้วน้องๆเนี่ยก็มีผลสำฤทธิ์จากการใช้แอปพลิเคชันทั้งทั้งกลุ่มทัวเองเนื่องจากเรื่องแอปเนี่ยเราก็มีคำาเรื่องการสื่อสารกปรพัน ให้เห็นถึงศักยภาพของน้องออทิสติกว่าเป็นกลุ่มน,น้องๆที่ได้สามารถพัฒนาสามารถที่จะเข้าสู่สังคมได้นะครับที่เราทําให้สังคมเปิดใจยอมรับน้ององอทิสติกด้วยนะครับที่สําคัญปีนี้อ่ะ2,566เราก็ยังคงมีโครงการในการพัฒนา กับเทคโนอลิสิกสองเรื่องด้วยนะครับครับผมปี2 5 6 6องค์ 500, มตนทางกลุ่มถูกับมูธิเนี่ยก็จะแตดทำศูนย์เรียนรู้ดิจิทัลเพื่อบุคคลอทิสิทธิ์ครอบครัวคืนโดยจะตั้งใจที่จะนำร่องมี20จังหวัดทั่วประเทศเพราะว่าน้องๆในต่างจังหวัดเนี่ยอาจจะมีการเข้าถึงความรู้แหลง่งเรียนรู้เนี่ยได้ได้น้อยนะครับเราก็กระจายตามภูมิภาคตังสาทั่วประเทศนะครับซึ่งเนี่ยมันก็จะประกอบด้วยแท็บเล็ตซึ่งในแท็บเล็ตก็จะประกอบด้วย แอปพลิเคชันของผููอะไรต่างๆด้วยนะเป็นหลักสูตรที่จะให้คี่น้องๆได้รับการพัฒนาครับผมจากนั้นเนี่ยใครที่สนใจคะจะต้องติดต่อหรือว่าอะไรยังไงไหมคะถ้าคนสนใจเรื่องสูตรเนี่ยค่ะครับผมก็ตรงนี้ก็สูตรนี้จะอยู่ที่20จังหวัดนำร่องนะครับแล้วถ้าคนออทิสติกหรือน้องๆเนี่ยสนใจก็สามารถหอข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ฐานูที่ออทิสติกได้ทําไมกลุ่มครูถึงให้ความสาคัญของเด็กออทิสติก ครับผมาพนับตื่นคนพิการนี่เป็นวัตถุสิ่งนี่จะเป็นกลุ่มที่สังคมมาจะให้ความสนใจน้อยนะครับเมื่อก,ก่อนที่ทางทูเข้ามามีว่ามองมองจะเห็นว่าเออทูเขาเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยกลุ่มนี้นะครับเพ,เพื่อสร้างความสื่อสารในสังคมด้วยให้เกิดว่าน้องกลุ่มนี้มีสิทธิภาพในที่จะได้รับการพัฒนาเพื่อให้อยู่ร่วมในสังคมที่ดีขึ้นเตี่ยน,นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการการตลาดเงินล้านค่ะอย่าลืมกดกระดิง่งกดไลค์และกดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง16นะคะจะได้ไม่พลาดการรับชมทุกรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ